สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับพาทุกท่านนะครับ หลังจากมื้อนี้นะครับอ่ามื้อเว้นนี่ครับพี่น้องบอสบิ๊กก็ได้เดินทางไปกรุงเทพนะครับเดอะมอลล์บางกะปิ นะครับเพื่อโปรโมทหนังคายอ้อครับทุกท่านครับของพี่โจยมนินทร์นะครับอ่าหลังจากที่ โปรโมทท้ายรูปอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบอสบิ๊กก็ได้ออกมาสัมภาษณ์นักข่าวนะครับทั่วประเทศหลายสำนักครับพี่น้องนะครับ มีคำถามนะครับหลายคำถามนะครับแต่ว่า นักข่าวก็สอบถามเรื่องการฟ้องนะครับพี่น้องว่าฟ้องผู้ใดแน่ แล้วก็ฟ้องเท่าใดประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็ตอบว่าฟ้อง จุดจุดจุดนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ก็น่าจะรู้แล้วว่าฟ้องผู้ใดนะครับฟ้องคนนั้นแหละพี่น้องนะครับคนที่นั่งไลฟ์สด แล้วก็ลบคลิปออกก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็นักข่าวก็ถามอีกว่าถ้าชนะ ได้เงินมาห้าล้านนะครับตามที่ฟ้องเนี่ยจะนำเงินไปทำอะไรนะครับบอสบิ๊กก็ตอบชัดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกนะครับเพราะ ลูกเนี่ย เรียนหนังสืออยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับแล้วก็นักข่าวก็ถามต่ออีกว่า จะมีการไกล่เกลี่ยยอมความไหมถ้าอีกฝั่งหนึ่งมาขอยอมความนะครับบอสบิ๊กก็บอกว่า ไม่ยอมความแน่นอนนะครับบอสบิ๊กก็ตอบชัดเจนแบบนี้ครับพี่น้องนะครับล่าสุดเพจอีเซียมภาคห้าเพิ่นก็เอาไปลงไว้แบบนี้นะครับบอกว่า ไม่ยอมความฟ้องไปห้าล้าน จุดจุดจุดจ่ายเท่าไหร่ก็ต้องรอดูปาดพี่น้องแล้วเราก็บอกว่า นี่คือผลของความปาก เฟี้ยวโง่โง่ของจุดจุดจุดนะครับเพิ่นบ่อยเอ่ยชื่อครับพี่น้องนะครับ อ่าบอสบิ๊กเพิ่นก็ยังบ่เอ่ยชื่อนะเพราะฉะนั้นเฮาเนี่ยก็ต้องบ่เอ่ยชื่อครับพี่น้องนะครับเอาเป็นว่านั่นแหละครับทุกท่านนะครับ เพจอีเซียมก็เอามาลงไว้ เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าเราไม่อยากใช้คำว่าปึก เพราะเราจะปึกกว่านาง ท่านผู้ชมดูเองแต่ที่แน่ๆความเห็นแก่ตัวที่หนึ่ง เอาแต่ความสุขของตัวเอง จุดจุดจุดอีกแล้วพี่น้องนะครับนางเสียสละเพื่อจุดจุดจุด เกิดเป็น อินนางนี่แย่มากปาดพี่น้องนะครับอันนี้ก็เว้าออกอากาศบ่ได้ครับ อีกคนนึงก็บอกว่ามักเวอร์ชั่นผู้ใหญ่บ้านแบบนี้จัง ยอมมาเยอะ เขาไม่ได้มองเราดีจัดไปให้สุดปาดพี่น้องนะครับอันนี้ก็แม่นครับพี่น้องนะครับ ใจดีหลายนะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็บ่ได้ใจดีกับเฮานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฟาดกลับประมาณนี้ครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังเฟี้ยวอยู่เลย ไปดูไลฟ์สดนะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาหาไว้ตั้งหลายร้อยล้าน หาล้านเนี่ยก็ให้เขาไปเถอะ <laughs> ปาดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับบอสบิ๊กก็บอกแล้วว่าไม่ยอมความเด็ดขาดนะครับ ฟ้องให้ถึงที่สุด เอฟ ซี ถึกใจหลายพี่น้องนะครับแห่ไปคอมเมนต์ยกโป้ให้ ชอบแบบนี้จังเลยเวอร์ชั่นนี้ชอบมากประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับอ้าวนั่นแหละบอสบิ๊กก็บอกอีกว่าประมาณหนึ่งเดือนศาลจะนัดอีกรอบนึงนะครับอันนี้ก็ต้องรอชมอีกรอบนึงครับพี่น้อง หนุ่มอ๋องในข่าวสารด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้องทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ในเรื่องฟ้องครับฝากคอมเมนต์ได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากแน่นอนครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ